สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเด้อ ตอนนี้เนาะพี่น้อง มีแนวสิไปเซอร์ไพรส์อีพ่อเนาะ <laughs> เพราะว่าอีพ่อก็จ่มอยากทุเรียนแบบ ตั้งแต่น้องต่ายอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง ก็คือบ่มีเวลาฝากมาให้เพิ่น หรือว่าส่งเงินมาให้เพิ่น เพิ่นก็บ่จักบ่อนไปซื้อเนาะพี่น้อง น้องต่ายมาก็เลยว่า มื้อเช้านี่ แต่ว่าอันนี้อีพ่อก็จ่มอยากทุเรียน มื้อนี้ก็จ่มอยากอีก ลูกสาวก็เลยจัดให้ซะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ แต่ว่ามันสิบ่เป็นหมากเด้ มันสิเป็นอันนี้แบบนี้ เพราะว่าเขาเฮ็ดขายแบบนี้ รวมทั้งเบิดนี่เป็นพันพุ้นเด้นี่พี่น้อง 670,000 เนาะ รวมเบิดนี่ ประมาณนี้แหละ น้องต่ายสั่งมาแต่ภาคนั้น ให้เขามาส่ง ก็เลยมาถาลัดเอาอยู่นี่ เดี๋ยวสิไปเอาไปให้อีพ่อ แต่ว่าบ่ทันบอกอีพ่อเลยว่าสิมาเอาทุเรียน อันนี้บอกลาวว่าสิเอามาเอายานางไปแกงหน่อไม้เนาะ ปาไปเบิ่งหน้าตาลาวว่าเห็นบักทุเรียนแล้วสิคิดจั่งใดเนาะ ไปพี่น้อง ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายด้วยนะจ้า นี่ โอ้ พ่อเฒ่าอันนี้ยังปานคันนาอยู่พี่น้อง บางคนก็ว่าพ่อแก่แล้วยังให้พ่อทำงานหนักอยู่เลย อันนี้บ่มีไผบังคับแล้วเด้อพี่น้อง แถมยังลูกเต้าบ่อยากให้เฮ็ด แต่ว่าลาวอยากเฮ็ดเอง อีพ่อลาวอยากเฮ็ดเองเนาะ แบบคันนานี่บ่ปานก็บ่ได้ เพิ่นว่า แต่ว่าที่จริงนั่นคันบ่ปานคันนามันก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเพิ่นอยากปานเอง นี่เนาะ เชื่อว่าน้องต่ายไปนี่เพิ่นสิฮ้ายเด้นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นแต่ดำนาก็ได้พาออกไปเอา นาก็บ่ได้ดำดอก เพราะว่าก้ามันบ่ทันยาวหลายปานใด นี่ ติบข้าว เพิ่นสิกินกับข้าวนะพี่น้อง พ่อ พ่อ มานี่ เออ มาก่อน ฮะ มีแนวมาเซอร์ไพรส์ ขึ้นมาก่อน บ่ มาพี้ก่อน มานั่งอยู่เตียงดีๆ นี่ เร็ว พี่น้องเพิ่นบ่ทันอยากมาเลย มาโลด มาโลด น้ำกินบ่มี มาพี้นะ มาโลด บ่อยากมาพี่น้อง เออ บ่ยาก พักผ่อนกินข้าวกินน้ำแต่บ่เพศขาย มาก่อน
มาก่อนดู มาก่อน
ยังบ่อยากมาอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มาก่อน มาก่อน โลดน้ำ สิมารู้อีหยังกะลักกะเลาะ ໂອ້ ໃຜເຮັດກໍບໍ່ຖືກໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ບ່ອນເພິ່ນນອນ ແຕ່ລະເທື່ອມາກໍບໍ່ຢາກອັນນີ້ເດ້ ບໍ່ຢາກຂຶ້ນຖຽງເດ້ ນອນຕຽງນີ້ເດ້. ໃຫ້ໝູ່ເອົາເຂົ້າມາສົ່ງ ນ້ຳມາສົ່ງ. ເດ້ມານະ ຈົນຊິລົ້ມກໍຍັງຄຸມເຮັດເນາະ. ລໍບັກຂາມກໍ ໂອ້ ໂອ້
ບາຍບາຍອູ ເລ່ນມາໂລດ.
ລະອີຫຍັງນະແນວກິນ ມີແຕ່ເງິນນີ້ເຕັມກະເປົາຢູ່. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຖາມມາບໍ່ໄດ້ວ່າແນວກິນ ນີ້ເດ້ຕິບເຂົ້າ ນີ້ເດ້ ກິນເຂົ້າຊື່ໆ.
ກິນເຂົ້າກັບເງິນ.
ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ່ໃຫຍ່ຫຼາຍຂ້ອຍ.
ພໍ່ໃຫຍ່ຫຼາຍຊິຕາຍປີນີ້ແຫຼະ.
<laughs> ຕາຍຫຼອກ ໃຜບອກເຈົ້າປະ ປະມັນຍັງມາຂະນະ.
ເຂົ້າໃໝ່ກໍຈັກຊິໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ກິນໂອ້.
ນ້ຳຖ້ວມເນາະພໍ່ເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດເລີຍ.
<laughs> ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ຂຶ້ນປ້ານຄະນາຄ່ຳຫຼາຍ.
ຂາຍຕິບເຂົ້າເວີ
ປ້ານຄະນາບໍ່ໄດ້.
ຂາຍຕິບເຂົ້າບໍ່
ແນ່ ມີແຕ່ເຂົ້າ.
ຂາຍກະເປົາ.
ຂາຍກະເປົາເວີ.
ຂາຍກະເປົາ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ລ້າງມືເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ລ້າງມື.
ຂາຍໂລດ.
ເອົານ້ຳລ້າງມືມາ.
ເຮັດເອົານ້ຳລ້າງມືໃຫ້ລາວກ່ອນ ພໍ່. ເຈົ້າຢາກໄດ້ບໍ່ເງິນ?
ວ້າຍ ໃຜຊິໄປໄດ້ເງິນ?
ມີຄົນຝາກເງິນມາໃຫ້ເຕັມກະເປົາ.
ເອົາມາ ເອົາມາ ເອົາ ພໍ.
ເອົາ ເປີດເອງ.
ຝາກມາໃຫ້ກໍພໍໄດ້ຈ້າງດຳນາ.
ເປີດອຸ.
ໂອ້ ອີຫຍັງເຂົາມາເຂົາແພັກແລ້ວນະ.
ເອົາ ຊື້ຕົວເຂົາແພັກແລ້ວ.
ທຸລຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຂອງໂປດຊ້ຳ.
ເບິດຕະໜັດແຫຼະ.
ໄວ້ຊັ້ນ ມັນບໍ່ເລະ.
ນີ້
ຂອງໂປດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸລຽນ ທຸລຽນກັບທຸລຽນບໍ່ມີເປືອກ.
ໄຜ່ກິນທຸລຽນເດີລະໄຜ່. ຖືມາບົວຫົວໜຶ່ງນີ້ ສອງຫົວ ສອງບົວ.
ເອົາໃຫ້ແມ່ມືສີເດີ.
ໄປກິນແລ້ວ ໄປກິນກັບຂ້ອຍຄົນລະ.
ເລື່ອງ
ອີ ໝິ່ນບັກທຸລຽນ.
ແມ່ນທຸລຽນບໍ່?
ລຳ
โอ้ย ไม่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าจมนี่อยากตั้งแต่ข่อยอยู่ไทยพุ่นบ่
ไม่แห้งเลย อืม
กิน บ่ ข่อยไปลัดเอาอยู่หน้าร้าน
เพราะว่า เห็นลูกสาวไปเที่ยวเมืองไทย เห็นทุเรียนเขาอยู่กระเคงโอ้ยอยู่พูนอยู่อยากเลยตัวว่า
แซ่บบ่พ่อ
เนี่ย
อีแม่เรากินแล้ว
มาก็เมื่ออยาก
อีแม่เรากินได้อยู่เที่ยง
บ่
ยังแต่เอิกแล้วบ่ทันกินเอาไว้ให้เอิกเด้อ
เนี่ย
บ่ตัวนี้จะเอาไว้กินตัวนี้เอาให้เอิก กินกับอีแม่กับอีแอนอีกจานเอาเอง
โอ้ยไม่แห้งเลยพี่น้องอ่ะ
กินโลดขอ
มันจะพอจะเอาเหือขึ้นผู้เดียว เหือข้างโค
เอาขึ้นจะได้ขึ้นผู้เดียว
ได้พอใส่แผน
เฮ็ดแนวใด
นี่ จังทายคนผู้ชมเบิ่ง
โอ้กินบักทุเรียนกับข้าว แซ่บบ่พ่อ
ก็มีแห้งทางทันเนี่ย
โอ้มีแห้ง
ไอ้กินทุเรียนเนี่ยเอาเหือขึ้นผู้เดียว
อ๋อราคามันแพงเติมได้พอ จะเบิ่งราคามันน่ะ
อะไรมัน
หวยจะเบิ่งราคาจะบ่อยากอยู่
ไอ้ที่แสดงห้อยจะปลดออกที่
กินแล้วนะ
แองกินหรอ โอ้ยไม่แห้ง
อยากยังอีกวันนี้
อยากทุเรียน
เอาอยากทุเรียนจะได้กินทุเรียนอยู่ บอกว่าหลังจากกินทุเรียนเดี๋ยวอีกอยากยังอีก
อยากที่
สินะ
งัว
อยากเนื้องัวบ่
กินหมู
อยากสิหมู <laughs> อันนี้ฮัน เงินลูกสาวซื้อให้
บ่
คอยนี่ซื้อให้
บ่
ค่าเฮือยังคอเลยอีแม่ บ่มีหยังหรอกในทง มีแต่อันนี้ ยาดีนี่ ลงท้องลงแถง
ซื้อมาไว้แล้วยาแก้ปวด ยาปวดต้นปวดโต
ป้าเถอะ
เออแต่เล็กอย่างกินของ
ปีหนึ่งได้กินจักเทื่อพอทุเรียน
บ่ได้กินจักเทื่อ
มันแพงเนาะ
มันแพง ราคามันสูงหลาย
บางคนก็กับอามินนะพ่อ
ไม่ได้แซ่บ
<laughs> ป้าเถอะ
โอ้ย
เอาอีแอนกินเนี่ยติ <laughs> แอนกินไหมแอน
อ๋อเอาไหม
ป้าเถอะพี่น้องโอ้กินคู่มือก็ได้ว่าทุเรียน
ไหน
โอ้
พอเคยไป แต่ก่อนพอไปเฮ็ด งานให้เขาอยู่ในตานนี่
อืม
พอไปที่ประตู แล้วก็มี ลูกสาวคนหนึ่ง เอาผัวอยู่ประเทศไทย
อืมอืม
ผัวเขามีสวนทุเรียน
อืม
คนใดเขามาแต่ หยัง
มาแต่ไทย
เออเอามาใต้
ศรีสะเกษ
ที่สะเกษ โอ้ย ที่นั่น เอามาที่สะเกษ เขาเฮ็ด
เอาไปบ่เอิกเลยเด้ออันนั้น
กวนทุเรียน
ไปเอาไปแดนไปแล้วไป
โอ้จะมาเอาลายแทน
<laughs> กินเนิดยางมัน
เอาไปให้ลูก
ให้เออกินเนี่ย
เจ้ากินหรือวะ
กินด้วย กินด้วยเขาบ่อยาก
ไปให้ลูกกิน
บอเอาให้เจ้าดู
ไปนะนี่เลย
นี่ให้เออแม่ก็มีแอร์แล้วกินครับ เอาไปเองเลย
มันคือเรื่องครับบ่เปื่อยเนาะ
บอเขาเอาเข้าตู้เย็น
รับเลย เดี๋ยว
บ่แพงดอก เป็นอะไรแซ่บหรอบ่
ใช่ไหมมีแห้งเลย
หูว่าจากไรเงินมาจากไส
จากแล้วเว้ย
ได้มาจากการถ่ายคลิปนี่แหละ ได้มาจากการพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปได้เบิ่งโฆษณาเฮา ก็ขอบใจ FC เบิร์ดสุผู้สุคนได้หลายเด้อที่เบิ่งคลิปให้น้องต่ายเนาะ พอได้มีเงินมาซื้อของแซ่บๆให้พ่อกิน
พอมาแข้งไร
ขอบคุณในที่พี่น้อง ขอบคุณเพิ่นในที่พ่อ
ขอบคุณเด้อ ผู้ที่ตามชมคลิปนั่งใจ
เจ้าฮักข่อยอยู่บ่
ฮัก
ฮักหลายบ่ ไผเป็นเสาหลักของครอบครัว
นางตาย
โอ้เนาะกินแบบอย่างอร่อยอร่อย นี่นะพี่น้องปานข้างหน้า เอาไปเองโลดเอาไปกินโลด ป้าเขาจนเบิดพี่น้องเขาเบิดติ๊บหน่อยนึง
เขาหมด
แซ่บวันใดวะ
โอ้ย แซ่บแนวเลยมันแห้ง
มีแห้ง มีแห้งเฮ็ดเบียกต่อเพิ่นว่าพี่น้อง กินกำไรแสบคำนะโอ้ เนาะ
ใช้มาเกลือน้อยๆกินเขาได้หลาย
หมกทุเรียนนี่ปลูกไรบ่ว่าไหนมันนี่
บ้านเฮาบ่ได้หรอก บ้านเฮาปลูกบ่ได้มันอากาศร้อน
บ่
ให้ปากช่องได้
เออ
อากาศกลางจะปลูกได้มะเขือ
นี่แหละเนาะพี่น้องกินข้าว
หนาวร้ายก็บ่ได้
กับบรรยากาศแบบนี้ นี่แหละ คือมีแต่ซ้ำนี่นะพี่น้องเนี่ยน้องต่ายสิไปสอนมาอ๋อก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย